สวัสดีค่ะอยู่กับแบรนด์นุกกี้นะคะ เรามาดูเบื้องหลังนะคะ เรามาดูเบื้องหลังก่อนที่จะรำนะคะ มันมันวุ่นวุ่นวายกันแค่ไหนนะคะ เรามาดูเด็กหญิงแต่ละคนนะคะ อันนี้คือก่อนรำนะคะ อันนี้คือก่อนรำนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ
ไม่ไม่พร้อม
โอ้โหพร้อมนะคะโหมีแต่คนแบบสวยๆนะคะค่ำนี้นะคะ เราก็จะรำให้กับคุณมิยุกินะคะป้าคำใสพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมเสมอนะคะ โอ้อันนี้คือดูจากด้านหลังนะคะ ให้ดูนะคะ เขามีชุดที่เป็นเอกลักษณ์สวย
ของตัวเอง
เขียวขจี ไม่ใช่กอข้าวต้นข้าวนะคะ
สีเขียวเหนียวนะ มีปิ่นป้อมเด้อ
เขียวเหนียวซับนะคะ นี่
มันสิอยู่บ่นี่
มาดูเบื้องหลังนะคะ เปิด เปิดหลังครัววันนี้นะคะ ไม่ใช่ทำกับข้าวนะคะ แต่งสวยค่ะ
ตักถือบ่
อ่าพี่เฟื่อง เป๊ะๆนะพี่นะพาพวกเรารำนะคะ
ไม่เท่าไหร่
<laughs> ป้าดาวโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ป้าด หยบยามหยบยามนะคะ อยู่บนหู
โอ้โห สวยมากเลยหลานก้อย
นะคะ อ่า
ขอบคุณค่ะ สีเหลืองแล้วก็สวยนะ
โอ้พี่แมวดำโอเคไหมคะ โอเคนะคะ แต่ละคนนะคะ
แต่ละคนพร้อมค่ะ
นี่
แม่เพิ่งรู้ว่าแม่เป็น
มีแอดมินด้วยนะคะ เบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลัง
แล้วหลานสาว
วันนี้ก็จะมีมีแต่คนสวยๆนะคะ ใส่เสื้อนะคะ วันนี้ก็จะมีหลากสีนะคะ สีเหลืองสีขาวนะคะ ก็ฉลองหนึ่งหมื่นซับนะคะ ให้กับคุณมิยุกินะคะ เฮ้ย ต้องมีนางสวยๆคนนึงไปนั่งอยู่ตรงกลาง
ดีใจเด้อถูกเลขเด้อลูกสาวไม่ดา
<laughs>
หลายบอก หลายบาทอยู่ก็กินที่นี่อยู่ดีแล้วเนาะ
ว้าว และนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศในช่วงค่ำนะคะ ก่อนที่จะมีการรำเกิดขึ้นนะคะ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ บรรยากาศเหมือนอารมณ์อยู่กับงานวัดนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของลุงพลนะคะ ก็ เตรียมตัวนะคะ <laughs> เตรียมตัวเต้นฟ้อนนะคะ ว้าว นี่นะคะ นี่คือแลนด์มาร์คของพี่เหน่งพี่เมย์นะคะ สวยไปหมดเลยค่ะค่ำนี้ เออนุกจะบอกว่าพี่อดิศรยังไม่เห็นว่านุกแต่งตัวมานะคะ เพราะว่าไม่รู้เลยว่าจะได้ลำนะคะ จะได้ลำพี่มนต์เพิ่งจะมาบอกนะคะ ซึ่งนุกได้ซ้อมลำไปแค่รอบเดียวนะคะ วันนี้จับจูดอีกแล้วนะคะอดิศรมาดูปฏิกิริยาอดิศรนะคะ เห็นนุกกี้จะเป็นยังไง
ไม่เป็นไรเอาจากข้างบนโจ้ทำงานหนักคุณยุกิกับโจ้ขอสักรูปหน่อยโจ้เอากล้องมายังไม่ถ่ายต่ออ่ะมาเฮ้ยตกตะลึง
ว่าไงครับ
ใครเนี่ย
คุณตกใจเมียคุณเหรอครับ
เขาตกใจเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าหนูได้รำ
อ้าว
อ๋อ
ว่าอยู่ว่าหายไปไหน
จะจะจะให้ถอดชุดนี้หรือหรือยังไงครับ
ไม่ไม่ผมสงสัยว่าจะโทรถามอยู่ว่าหายไปไหนเลี้ยวหาก็ไม่เจอ
อ
เปิดเบื้องหลังไหมเดินไปปุ๊บพี่มนต์พี่เขาจับแขนแล้วก็ต้องนุกรำหนูได้
ืม
อืม
ซ้อมรำรอบเดียวพี่
อืม
รอดูนั่นจะจับจูดแค่ไหนนะคะทุกคนนะคะ
โอ้ย
แล้วเสื้อผ้านะคะ
อืม
ไม่รู้ว่าจะได้รำค่ะ
ไปเอามาจากไหน
เดี๋ยวให้ดูนะคะ เสื้อนะคะ เสื้อได้มาจากคุณยายระค่ะ
เออ อ๋อ
อ่ะกระโปรงจากป้าคำใสค่ะ
อ๋อ
สบายจากคุณยายสมร
ปาด
เข็มขัด
เออ
เนี่ยค่ะ
รัด
เข็มขัดจากแม่แม่อันนี้จากพี่เฟื่อง
เออ
เออประมาณห้าคนค่ะอยู่ในตัวหนู ทุกคนคือเหมือนรีบหาหาชุดเสื้อผ้าอะไรให้หนูหมดเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แบบโดนจับแต่งตัวแบบนี้ค่ะแอด
คุณคุณ
ผมด้วยค่ะดูแบบนี้เลยค่ะ
เหรอ เออสงสัยต้องเราต้องมีชุดติดรถไว้แล้วล่ะ
ใช่
ก็คือเออถ้าใครแบบว่าไม่มาเสียบแทนเลย
อืม
เออเตรียมพร้อมตลอดเหมือนเนี่ยเหมือนยายสมอนเนี่ย
เมื่อกี้แม่บอกหนูว่าไง
เออ
แม่บอกหนูว่าไงชุด
เออ
เรื่องชุด
ต้องเตรียมพร้อมเอาใส่รถมาด้วยเลย
เตรียมเสื้อ
ใส่ไว้ตลอดจะได้รำไม่ได้รำก็ช่างขอขอให้มีไว้ในรถ
เสื้อผ้าหน้าผมเตรียมไว้ในรถเลย คือถ้าไม่มีใครมาเสียบเลย
ของแม่ ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
อ่าก็ดีนะ
ให้มีไว้ในรถตลอดเวลาเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีรำตอนไหน
อ่าดีดีเป็นไอคิดที่ดี ครับ
อืมอันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากคุณยายสมร
อืม
เดี๋ยวจะรีบเก็บใส่กระเป๋าไว้เลยเอาไว้ในรถนะฮะ
ค่ะ
เอาไว้ในรถเลยชุดที่รำเราอ่ะ
ถ้าคนขาดบอกนะคราวหน้า
ถ้าขาดก็คือเสียบได้เลย
นะ เออนะ
อ่ะแล้วก็สุดท้าย
รอบนี้ รอบนี้เหมาอันนี้คืออะไร
นี่อันนี้คือเสื้อนะคะแอดมินเพิ่งเอามาให้เมื่อกี้นี่เอง
อืม
ก็คือแอดมินคือพี่เล็กนะคะพี่เล็กวันสกรพี่เล็กบางพลี
อ่า
เพื่อนเพื่อนได้โชคด้วยวันนี้
อ้าวจริงเหรอ
เออก็เลยสั่งเสื้อให้เรานะคะ
โอ้แอดมินของเรานี่เอง
ใช่พี่เล็กนะคะพี่เล็กวันสกรนะคะ
ครับ
ก็อันนี้ให้พี่อดิศรค่ะไซส์ L
ครับผมไซส์ L มาเลย
ไซส์ L ค่ะจากพี่เล็กบางพลี
นะ ครับ
ขอให้มันมารวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะอันนี้ให้พี่อดิศร
อื ม ขอบคุณครับผมนะฮะนะฮะได้รับแล้วนะฮะ
ไซส์ L แล้วก็ของหนู สีน้ำเงิน
นะน้ำเงินนะฮะนี่
ขอบคุณพี่เล็กมากนะคะ
ขอบคุณครับนะฮะ
ก็ขอบคุณ
ก็พอดีเราก็มีสองชุดเพราะว่าเราซื้อด้วยเงินส่วนตัวคนละอ่าตัวแล้วหนึ่งนะคนละสีด้วย
พอดี ใช่แล้วก็ได้ใส่คู่กันด้วย ใช่
แล้วก็พอดีพี่เล็กสนับสนุนมาแล้วก็เอาคนละสีอีกมันก็ได้เป็นสีเดียวกัน <laughs> นั่นเองอ่ะ
ลงตัวกันเลยทีเดียวนะคะ
นะ โอเค
อ่ะเป็นไงแอดอดิศรเห็นหนูแปลกใจไหม
แปลกใจว่าจะโทรถามอยู่หาไม่เจอว่าไปไหนนะอืมนะเตรียมพร้อมหรือยังรำเป็นหรือยัง
น้อยเจ้าจากคาเบิ้ง
อ๋อ โดนจับจูดหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเรามีต้นแบบที่แดจังกึมอยู่
เออ อ่ะตอนนี้ก็น่าจะเตรียมพร้อมแล้วแอดนุกกี้นะฮะตอนนี้
อ่ะหนูจะไปว่าไหนฝากอันนี้หน่อย
อ่ะ เอาไปเก็บที่รถเลยนะฮะ
ไออ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวนาทีหนึ่ง เดี๋ยวแอดเอาเสื้อผ้าไปเก็บที่รถนะฮะ
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นเบื้องหลังนะคะในการแต่งกายของ สาวๆนางรำนะคะในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณชุดเสื้อขององค์พระปู่ปาริจิตนะคะ จากพี่เล็กวันสกรด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ นี่ ก็ นี่นะคะก็มีเครื่องของถวายนะคะ คุณมิยุกิก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับญี่ปุ่นนะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ฝาก ที พี Skin ที พี Coffee นะคะ ศูนย์ เก้าสอง
ก็มีการรำแล้วก็ทุกคนทุกท่านนะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม
เจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกนะคะ อ่าเป็นเบื้องหลังนะคะ
นะเดี๋ยวมารอดูกันนะครับที่ในคลิปต่อไปนะตอนรำเลยนะครับและที่สำคัญผมบอกตรงๆเลยว่าคลิปถัดไปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ
พี่ๆอาจจะแบบไม่ได้เจอหน้าเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ เป็นไงนุกเหมือนไหมเนี่ย คือปะทรงคือปะ พี่ๆแม่ๆจับหนูแต่งตัวนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะรำฟังหรือเปล่าได้หรือเปล่า เนาะ ก็เอาความตั้งใจแล้วกันนะคะ แล้วก็เต็มใจนะคะ ช่วย พี่ๆแม่ๆนะคะรำนะคะ เพื่อนความจริงเพื่อนอยากได้นางรำทุกคนแล้วก็ผู้ชายนะคะ รำนะคะใน ฉลองหนึ่งหมื่นซับนะคะ อันนี้เป็นเบื้องหลังค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ตรงนี้
ว้าว ไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ลำกันนะ